สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ข่อยสิมาเว้าแน่ มื้อนี้ข่อยสิมาเว้าว่า ข่อยจะมาพูดบอกว่าข่อยเห็นอีหลีจ้าข่อยเห็นหลายคลิปต่อหลายคลิปมากเลย ที่ ตรงนี้ที่เป็นกระแสเนาะที่ว่าอันเชฟกระทะฮ้างเชฟกระทะฮ้างเลยเฮ็ดเลียนแบบหลายอีหลีจ้าโอ้ยข่อยละดีใจนำ ดีใจอีหลีจ้าข่อยขอเว้าในเด้อในเมื่อค่อยเข้ามาอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วค่อยก็อยู่ในโลกออนไลน์แล้วค่อยขอเว้าหน่อยเด้อคลิปนี้ค่อยขอพูดหน่อยเด้อ ข่อยว่าแล้วข่อยคิดอยู่ว่า ข่อยเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะที่คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์เชฟกระทะฮ้างน่ะ คือสิจื่อได้ลานานแล้วค่ะคลิปนั้นอ่ะที่แกคอนเทนต์ที่แบบว่า คอนเทนต์แบบจังซี่เลยข่อยให้กำลังใจข่อยยังคอมเมนต์ข่อยยังจื่อได้เลยว่าข่อยคอมเมนต์ไปว่าเราแกทำคอนเทนต์ว่า โอ้ยเท้า เขาว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวสกปรก เฮาอย่าเฮ็ดซะเนาะหึเฮาสิเฮ็ดต่อหึเฮาสิบ่เฮ็ดต่อ <laughs> ซี้นะแหมคอนเทนต์ของลาวเนาะ ข่อยก็คอมเมนต์เข้าไปว่าเฮ็ดต่อเลยบ่าว ข่อยยังคอมเมนต์ให้ลาวเลยข่อยยังจำได้เลยอู้ข่อยดีใจมากๆเลย คุณมาร์คAI โอ้ปัญญาประดิษฐ์นี่เก่งอีหลีจ้าให้โอกาสคนเนาะ ให้โอกาสคนคนที่ขยันอย่างเงี้ยโอ้ข่อยสุดยอดเลย ข่อยยกมือให้ยกโป๊ะแถมกอยเลย ข่อยนี่เป็นคนหนึ่งที่คอมเมนต์ให้เล่า นาน10 กว่าปีที่แล้วยังจำได้เนาะ10 กว่าปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วเนาะสาวผู้ไทยยัง สมัยแต่ก่อนยังจำได้อ่ะขอเว้าความเก่าความหลังเนี่ย10 กว่าปีที่แล้วสาวผู้ไทยยังจำได้สาวผู้ไทยตอนนั้นไปทำงาน นวดที่แถวชลบุรีแถวพัทยาเนาะรอวีซ่าที่จะเดินทางไปเมืองนอกเนาะสมัยแต่เก่าให้ข่อยเว้าแน่ ข่อยอัดอั้นตันใจ <laughs> ให้ขอเว้าแน่เพราะข่อยขอแสดงความยินดีกับเล่าเลยเพราะว่าข่อยได้กินฝีมือเล่าเล่าเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บสมัยนั้นข่อยรอวีซ่าที่จะไปเดินทางต่างประเทศเนาะข่อยก็ได้กินฝีมือเล่าเล่าขายกับข้าวอยู่แถวพัทยาจังซี่เลยแซ่บยกโป้แถมก้อย พอดีข่อยก็มาเฮ็ด โลกโซเชียลมีเดียข่อยก็เห็นคลิปเล่าติ้งขึ้นมาข่อยก็เลยคอมเมนต์ข่อยไปเห็นคลิปนี่ล่ะจ้าเท้า มีคอมเมนต์ว่าเขาว่าข่อยเฮ็ดกับข้าวเขาว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวบ่สะอาดสกปรกอย่าเฮ็ดซะคลิปบ่มีไผเบิ่งดอกว่าซั่นเลาเฮ็ดคอนเทนต์นี่ล่ะคือของจริงก็บ่ฮู้ดอก ข่อยก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเลา <laughs> ข่อยยังจำได้ เฮ็ดต่อเลยบ่าว เฮ็ดต่อเป็นกำลังใจให้คนขยัน นี่ล่ะจ้าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใครไม่รู้ใครไม่เห็นเนาะข่อยยกโป้เลย แถมก้อย ให้โซเชียลมีเดียมากๆเลย ปัญญาประดิษฐ์นี่เก่งจริงๆ คนขยันเนาะ อยู่ไหนก็ไม่อดตาย คนขยันอยู่ไหนก็มีคนจังใดมันก็ต้องมี อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ละจ้า ข้อยก็อยากมาเว้าในคลิปนี้ เพราะว่าข้อยมาโลดแล่นในโลกโซเชียลมีเดียแล้ว ข้อยก็ขอความยินดี แสดงความยินดีด้วยนะคะ เห็นคลิปใคร อู้ หลายๆคนที่เขาเอามา ข้อยก็ดีใจ ดีใจหลายๆ ดีใจนำอีหลีจ้า จากใจสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนเด้อ แกงหน่อไม้นะ แกงให้เบิ่งอีกแน่เด้อ <laughs> แกงหน่อไม้สไตล์ แกงหน่อไม้แบบผู้ไทย ผู้ไทยทางกาฬสินธุ์เขาวงนะ แกงให้เบิ่งแน่เด้อ รักนะ จุ๊บจุ๊บ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ กำลังใจเจ้าของนำ